สวัสดีค่ะมาเจอกันนะคะกับช่องแก้วคนชอบหวยนะคะ นี่จะมาให้แนวทาง ดาวนะคะ ดาวนะคะ ดาวสองดาว ดาวปกติกับดาว VIP นะทุกคนนะคะ ประมาณนี้มา เริ่มกันเลย ไปแบบฟ้าวๆนี่ เราไม่มีไอ้นี่หรอ ไม่หรอ หาโพยไม่เจอหาโพยไม่เจอ เอาปากกาสีดำ ปากกาสีดำ หาเงินซื้อปากกาก่อนทุกคน ปากกาแบบนี้ของเราไม่มี มีแต่แบบนี้ เขียนนั้นไปก่อนเนาะ ซื้อเซเว่นก็ไม่มีอ่ะ ปากกาที่เป็นดินสอแบบนี้ทุกคนเนี่ยหาไม่เจอแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เนี่ย เนี่ย ที่เป็นสีแบบเนี้ยไม่มี มันเขียนไม่ออกแล้วอ่ะ อยากได้แบบนี้ แต่เป็นสีดำ อยู่ในนี่ อยากได้แบบนี้แต่เป็นสีดำแบบเนี้ย ไม่รู้ไปซื้อที่ไหนเพราะไม่ค่อยได้ไปบิ๊กซีมาดาว เริ่มที่ดาว VIP นะทุกคน วิ่งรูด01ฟันที่0นะคะ01ฟันที่0นะ01ฟันที่0
น้ำส้มขวด10 บาทนี่ป่ะครับ
ฟัน0แล้วก็ดาวปกติ ดาวปกติ2 4ฟัน2เด้อ เห็นบ้างไหม เห็นเนาะโอเค เจาะลองเจาะเลย4 1 2 1 4 2 4 3 4 1 5ก็07นะคะ7เด้อ7เด้อ เห็นบอเห็นบอ ขากล้องไม่มีอ่ะเดี๋ยวก่อนนะขยับก่อนนะ ดูเอาตัวเลขเลยทุกคนไม่ต้องคิดเยอะดูตัวเลขเอา วิน นี่ เด่น2กับ5นี่ประมาณนี้3ตัวเราไม่จับหรอก เพราะว่ามันมีแค่หวยแค่4ตัวเอง จับเองเด้อ3ตัวหันน่ะ มือใหม่ก็อย่างนี้แหละแรกๆห่างหายไปนานทุกคน ต้อง เน้นเน้นเน้น2 4 5ถ้าซื้อ12ก็ต้องซื้อ72นะทุกคน เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะประมาณนี้ นี่นะจ๊ะดาวโจนส์เน้นคือตัวสี หนังสือสีเหลืองๆนะทุกคน เน้นก็คือตัวหนังสือสีเหลืองๆเลยนะคะนี่ตัวหนังสือสีเหลืองๆนะนี่เลยนะคะ ประมาณนี้ ใครชอบตามนะคะไม่ชอบผ่านนะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ดาว VIP ฟัน0นะดาวปกติฟัน2นะคะแต่ก็วินรวมกันเลยทั้ง2ดาวนะคะวินรวมกันเลยทั้ง2ดาวนะคะได้ประมาณนี้นะ แต่ถ้าเราจะให้เราเจาะ 0 1ใช่ไหม0ก็03 06 09 1ก็10 14 17ถ้า2ก็21 25 28 4ก็40 43 47อะไรประมาณนี้นะแต่ว่า คือ การเจาะหรือว่าการมันไม่แน่นอนนะทุกคน เล่นหุ้นนะต้องรูดนะทุกคน ฟันให้เรียบร้อยนะคะดาว VIP น่าลุ้นมากนะบอกเลย ดาว VIP น่าลุ้นมาก นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะรวยไปปังๆนะคะ415ดีไหมทุกคน ดีไหม415อะไรประมาณนี้ โอ้ยตกใจหมด <laughs> เนี่ย อ่ะประมาณนี้แหละอ่ะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ